ผมก็จะปฏิบัติแนวแบบแนวแนวเนี้ยฮะแนวเจริญสติอะครับ
ครับ
พอดีผมผมก็เพิ่งเริ่มปฏิบัตินะฮะ
อืมอืม
เริ่มปฏิบัติจริงจังเนี่ยเดือนสิงหาต้นเดือนสิงหาที่ผ่านมาเนี่ยฮะ
อืมอืม
ประมาณห้าเดือนเองผมผมปฏิบัติมาแต่ว่า
แต่ ครับครับ
แต่ว่าไอ้ที่ปฏิบัติเนี่ยผมก็แนวหลวงพ่อเทียนนะครับมียกมือ สิบสี่จังหวะมีเดินจงกรม
อืมอืม
แนวแนวนี้เลยครับแล้วทีเนี้ย ก็ เออ มันก็รู้สึกตัวครับรู้สึกตัวก็แบบตอนที่เราทำมันก็รู้สึกตัวแต่ทีเนี้ยพอมาฟัง เอ่อคลิปของ อาจารย์เนี่ยเอ่อที่ว่า ให้ลองลองหยุดลองแบบไม่ต้องปฏิบัติอะ
ครับครับ
แล้วเมื่อคืนเนี่ยผมก็เลยลองดูว่าแบบทุกทีก่อนนอนก็จะมีปฏิบัติแบบเดินจงกรมบ้าง
อืม
ยกมือบ้าง เออแต่ทีเนี้ยลองเลยลองไม่ปฏิบัติเลย ลองแล้วก็ย้อนมองย้อนเข้ามา ที่ตัวที่ข้างในเนี่ยฮะ
อืมอืม
แล้วมันรู้สึกว่ามันเหมือนแบบ มันมีตัวว่างๆอะโล่งๆ
อืมถูกถูก
อยู่ตัวหนึ่ง
ใช่ถูก
ประมาณเนี้ยฮะแล้วเวลาสมมติผมก็เลยทดลองว่าเอออย่างเราลองอ่ะพอเราเห็นตัวเนี้ยแล้วผมก็เลยลองไปเดินจงกรมดู
เออ อืม
มันก็ทำให้ผมเห็นว่าเอ้ยตัวเนี้ยไอ้ตัวว่างๆโล่งๆเนี่ยมันก็ไปเห็นไอ้ตัวที่เดินจงกรมอีกทีหนึ่ง
อืมอืม
ตัวที่เรารู้สึกอะครับ
อืมอืม
ประมาณเนี้ย
อืมดีใช่ใช่ถูกแล้ว
ใช่ไหมฮะอาจารย์
แล้วแล้วคุณยังคุณคุณน่ะทำถูกแล้วโอ้แล้วคุณมาเร็วด้วยนะคุณเข้าใจนะ
<laughs> สาธุ ครับ
แล้วตัวโล่งๆว่างๆมันก็มันจะเป็นอารมณ์ว่างๆใช่ไหม
โอ้ผมเมื่อกี้
มันจะเป็น
ผมใช่ครับใช่
มันจะเป็นอารมณ์ว่างๆซ้อนซ้อนกับสิ่งที่ถูกรู้ใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับแต่ผมยังไม่รู้ตัวตัวนี้ตลอดนะฮะ
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพราะคนคุณเริ่มเห็นครั้งแรกเนี่ยมันจะมันจะมีจุดประกายไงนะมันจะเริ่มเห็นได้เรื่อยๆเนาะ
มันก็มี ใช่ใช่ เออแต่ตอนแรกตอนฟังตอนฟังคลิปเนี่ยผมยังไม่เห็นเลยนะฮะ
ขอให้คุณ เออ อืมอืม
แต่ว่าผมอะมา ผมจำได้ว่าผมก็เมื่อคืนนี่เองเออผมก็นอนหลับไปฮะแล้วตื่นมาเข้าห้องน้ำอยู่ดีๆมันก็เห็นเห็นตัวนี้เองเลยครับ
ใช่ใช่เดี๋ยวคุณจะชำนาญเรื่อยๆเออ
เป็นตัวโล่งว่างอะ
เดี๋ยวคุณจะชำนาญเรื่อยๆนะ
โอ้ ครับผมแล้วผมก็ติดตามฟังคลิปอาจารย์ทุกคลิปเลยฮะ
อืมอืม
อย่างอย่างอย่างล่าสุดเนี่ยที่ผมฟังของ ของคุณหมอ
ครับ
อาจารย์เพิ่งลงไปเมื่อเมื่อเช้านี่เองมั้งฮะ
ใช่ใช่ใช่
เออผมว่าผมอะอารมณ์เดียวน่าจะประมาณกับประมาณแบบ ฟังดูแล้วของคุณหมอนี่คล้ายๆผมเลย
อืมอืม
คิดว่าหน้าผมจะตามตามคุณหมออยู่มั้งเนี่ย
ใช่ใช่ของของของคุณเห็นแล้วล่ะของคุณเห็นแล้ว
เพราะผม ครับ
นะ
อ๋อเห็นแล้วใช่ไหมฮะ
ยินยินเดี๋ยวยินดีด้วยเนาะ
โอ้
คุณเห็นภาวะนี้แล้วนะ
อ๋อขอบคุณมากครับสาธุครับอาจารย์
แล้วคุณเนี่ยจะไปเร็วเดี๋ยวอีกสักพักเนี่ยเดี๋ยวคุณจะรายงานอยู่เรื่อยๆแหละว่าคุณเห็นความความเขาเรียกว่า
ครับ
ความยาวนานจะนานขึ้น นะความยาวนาน
อืมครับผม
คือคือที่ของของเออไอคลิปไอคลิปที่คุณเนี่ยคุณดูเนี่ยนะมันพอดีนะไปไปคลิกอ่ะเขาเรียกว่าคลิกอ่ะนะ
ก็
คือสะดุดอ่ะเออคุณสะดุดไอคลิปที่ผมบอกว่าให้เลิกปฏิบัติซะอะไรซะ
ใช่ครับ
นะให้เลิกกำหนดเลิกปฏิบัติ
ใช่จริงๆผมผมเริ่ม ผมเริ่มสะดุดตั้งแต่คลิปไอ้ที่แล้วครับของที่มีพี่ชื่อ ที่ผู้หญิงอะฮะน่าจะรายที่เจ็ดกับรายที่แปดนะครับ
พี่โจ้เหรอ อ๋อโอเคโอเค
ที่พิมพ์หรือเปล่าครับกับ
พี่พี่พิมพ์พี่พิมพ์
ใช่ครับอีกคนหนึ่งรายที่แปดรายที่แปดเนี่ยที่ผมไปคอมเมนต์ว่าผมฟังแล้วผมรู้สึกขนลุกสู้เลย
เหรอเอออ๋อคุณเองใช่ไหมคุณเองใช่ไหมเพราะคุณเข้าใจเนี่ยเออคุณเข้าใจเนี่ยใช่ป่ะ
ครับครับใช่ ผมผมเองผม ผมเองตอนตอนนั้นผมยังดีฟังแล้วก็ดีใจไปกับเขาด้วยแล้วก็
อ๋อนี่มันเกิดปิติไง
นึกในใจว่าเอ๊ะมันมันจะมี มันมันเราจะมีโอกาสได้เห็นเหมือนเขาบ้างไหมอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
เออแล้วอารมณ์ผมก็จะแบบประมาณที่ที่ฟังอย่างล่าสุดที่ฟังคุณหมอเนี่ยคุณหมอเขานั่งคุ้นคิดอยู่แต่กับเรื่องธรรมะทั้งวันทั้งคืนผมก็เป็นลักษณะอย่างนั้นเลยครับ
อืมอืม
วันๆก็จะประมาณเนี้ยมันจะแบบเหมือนแบบ
มันคลอเคลียร์มันคลอเคลียร์กับธรรมะไงคลอเคลียร์
ใช่ใช่ใช่ครับมันจะมองหาอยู่ว่าเอ้ยเขาปฏิบัติกันยังไงทำไมเขาเห็นตัวรู้กัน
อืมอืม
ทำไม เราไม่เห็นอะไรประมาณอย่างเงี้ยฮะ
อืมอืมโอ้ยคุณนี่เออเออ
จนจนต้องมาวิเคราะห์ ครับผมผมมาวิเคราะห์ตรงตรงจุดหนึ่งที่ว่าอาจารย์สอนว่า เอ่ออย่างเช่นแบบตัวรู้อ่ะ มันรู้อยู่แล้ว
อืมอืม
แต่ว่ามันมีความคิดมาบดบดบังใช่ไหมฮะ
ใช่ มันมีความคิด
ตรงเนี้ยแล้วแล้ว
เออ อ่ะพูดพูดต่อมา
แล้วตรงนี้เราก็มาถามตัวเองครับว่า ว่าเอ๊ะแล้วเราจะทำยังไงให้ความคิดที่มัน บดบังเนี่ยให้มันหายไป เออมันมันเกิดคำถามอันเนี้ยมันก็ผมก็ชอบตั้งคำถามกับตัวเองเนี้ยว่า
อืม
เฮ้ยความคิดที่มันบดบังเนี่ยเราทำไงให้มันหายไป ก็เออพอฟังฟังดูก็คือการรู้สึกตัวนั่นเองแต่ที่ผ่านมาเนี่ยผมปฏิบัติ
อืม
ปฏิบัติมาตลอดปฏิบัติแบบก็เกือบทั้งวันเลยนะฮะ
อืมอืม
อืมแต่พอหยุดปฏิบัติเท่านั้นแหละ
คือ อืมใช่
มันก็เลยเห็น
คุณคุณจะคุณจะนึกนึกถึงพระอานนท์เนาะใช่ไหมอารมณ์เดียวพระอานนท์อ่ะ
ครับ
ที่ว่าท่านปฏิบัติไงเดินจงกรมอะไรเงี้ยพอหยุดปฏิบัติปุ๊บมันก็ไปเห็นธาตุรู้ตรงนี้แหละ
อ๋อ ใช่ใช่ ใช่ตอนที่ท่านท่านนอนใช่ไหมฮะ
เออท่านกำลังจะนอนเอนนอนปุ๊บท่านเห็นไงเพราะว่าท่านท่านท่านเหนื่อยมากแล้ว ไม่บรรลุอรหันต์สักทีท่านก็เหนื่อยไงท่านก็ปล่อยไงท่านก็เลยปล่อยไง
ใช่ใช่ ครับผมคิดว่าผมน่าจะประมาณนั้นแหละพอเล่าให้ฟังอาจารย์ฟังก็ขนลุกเลย
อืม อืมอืมของคุณเห็นแล้วล่ะเห็นแล้วเห็นธาตุรู้แล้ว
<laughs> ครับ อ๋อครับผมแล้วแล้วทีนี้ผมก็จะ มันเหมือนแบบเราอะต้องไปตั้งอยู่กับในธาตุรู้ตัวนี้ให้บ่อย
คือคือคือคุณอย่าไปคือคุณอย่าไปไปเขาเรียกอะไรนะไปกำหนดอะไรแบบนั้นนะอย่างที่ผมบอกไงแต่ที่คุณไอ้คุณที่คุณได้เพราะคุณไม่ได้กำหนดไง
ๆครับ
คือขอให้มันรู้มันรู้ไปธรรมชาติอ่ะมันจะรู้อะไรก็รู้มันไปอย่างเงี้ยอย่างผมเออผมผมพูดปุ๊บคุณก็รู้มันไปอ๋อเสียงตรงนี้มันมาอย่างเงี้ย
อืมอืมครับผม
คุณไม่ต้องไปต้องไปไม่ต้องไปกำหนดไม่ต้องไปตั้ง
อืม
target อะไรเงี้ยไม่ต้องตั้งอะไรนั้นนะ เพราะว่าธาตุรู้มันรู้มันอยู่แล้วเพียงแต่ว่าไอ้ที่มันไม่รู้เนี่ยเพราะว่ามันมีมีไอ้ความไปจุ้นจ้านมันน่ะไปยุ่งกับเขาอ่ะเราไม่ต้องไปจุ้นจ้านกับเขานะปล่อยเขารู้ธรรมชาตินะพอ
ครับ อืมครับ
เสียงมากระทบหูเราก็รู้อย่างเงี้ยเราไม่ต้องมีมีตัวมีตนอะไรไปรู้ไม่มีการปฏิบัติไม่มีอะไร ให้ธรรมชาติเขารู้อยู่แล้ว
อืม
ไอ้ที่ผมลงคลิปตรงเนี้ยเพราะว่ามีคนติดกันเยอะไอ้ที่ว่าเป็นปฏิบัติพอปฏิบัติปุ๊บมันมันมีตัวเราไปปฏิบัติ
อืม
พอผมเอ่อผมผมบอกว่าเออเออหยุดคิดหยุดปฏิบัติซะเนี่ยมันก็จะมาเป็นธรรมชาติที่มาเป็นธรรมชาติแท้ๆของเขาอย่างเนี้ยมันก็จะเห็นตัวนี้ไง
อืมครับผม อืม ครับ
เพราะว่าคนเนี่ยที่มันติดกันเนี่ยเพราะมันไปติดไอ้ไอ้ไอ้การการกำหนดและการปฏิบัติผมเลยลงคลิปมาเมื่อวานนี่ไงใช่ไหมเมื่อวานนี่แหละ
ครับ ครับครับ อืมใช่ใช่ครับดีมากเลยครับอาจารย์
เออ เออเพราะเพราะเพราะว่าผมรู้ว่าจะต้องมีคนติดอย่างเงี้ยติดคำว่ารู้สึกตัวอย่างเงี้ยมันก็มีคนเป็นรู้สึกตัวอย่างเงี้ย
อืม
นะผมก็เลยใช้คำว่าธาตุรู้ไงมันจะได้ตัดปัญหาไงว่ามันไม่มีใครไปปฏิบัตินะเป็นธาตุรู้ที่เขารู้ของเขาอยู่แล้วนะ
อืม
มันแค่ตรงนี้มันแค่คลิกเดียวนั่นน่ะที่ว่ามันแค่จับประเด็นคลิกเออมันเปลี่ยนจิตมันเปลี่ยนเลยนะเปลี่ยนความเห็นเลยนะถูกป่ะ
อืม ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ครับ
เออมันแค่เออแค่คลิกเดียวเนี่ยคุณแบบเปลี่ยนเลยเปลี่ยนความเห็นกันเลยปัญญามันเกิดเดี๋ยวนั้นเลยไงมันก็เลยกลายเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานไง
ใช่ครับ
เนี่ย
อืมใช่ครับจริงเลยครับจริงแล้วแล้วทีนี้ผมมีคำถามมีคำถามหนึ่งนะฮะพอดีพอพอผมไปรู้ตัวเนี้ย
ถูกถูกไหม
แล้วผมลองลองช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยผมลองลองที่จะแบบ ลองที่จะอยู่กับตัวเนี้ย
อืม
ไปแบบลองอยู่แบบเออเราเราลองอยู่อยู่เลยที่ว่าเป็นยังไงแต่พออยู่ไปสักพักรู้สึกมันมีมันมีเหมือนกันที่ว่ามันแน่นๆนะฮะ
อืมอืม
มันจะรู้สึกแน่นๆอยู่เหมือนกันนะแต่ว่าพอผมปล่อย
คือแสดงว่าคุณคุณไม่ได้แสดงว่าคุณไม่ได้ปล่อยธาตุรู้อิสระคุณไปเพ่งไปจ้องไปทำอะไรกับมันไงคุณต้องต้องไม่ต้องไม่ต้องต้องไม่ทำอะไรทั้งนั้นน่ะ
อืม ใช่คิดว่า
คือไม่ต้องไปทำอะไรกับมันคุณก็รู้ไปตามตามสิ่งที่ที่กระทบไงอย่างเนี้ยเสียงตอนเนี้ยกระทบหูคุณก็รู้ตามรู้อย่างคือตอนเนี้ยพูดง่ายๆคุณยังไม่ชำนาญน่ะคุณอยู่ตรงเนี้ย
ครับผม อืม
คุณเห็นมันแล้วแหละแต่ว่าคุณไม่ชำนาญในการอยู่ไง
อืมครับ อืมครับผม
มันเออพอไปจะไปอยู่ข้างหลังเนี่ยมันจะเกิดตัณหาไง คุณต้องทิ้งตัวตัณหาไปไอ้ความอยากทั้งหลายต้องทิ้งให้หมดมันถึงจะกลับไปถึงตรงนั้นได้ใหม่
อืม
คุณต้องสังเกตตัวตัณหาความอยากทั้งหลายเนี่ย
อืมครับ
ความอยากว่าเอออยากจะไปเห็นอีกอยากให้มันอยู่กับตรงนั้นเนี่ยตรงนี้ต้องทิ้งให้หมดเลยนะต้องทิ้งการปฏิบัติการไปเพ่งจ้องอะไรพวกนี้ทิ้งให้หมด
ผมผมเห็นผมเห็นผมเห็นด้วย <laughs> เห็นในความอยากนี่แหละผมเห็นอยู่เหมือนกัน
ใช่ ใช่มันมีความอยากอยู่
อยากที่จะรู้อยากที่จะประคับประคองมันไว้อะไรประมาณอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่มัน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 มีเออมันมัน
ใช่ไหมฮะแต่ผมก็คือ
มันเกิดความชอบไงว่าเออเฮ้ยมันตรงนี้มันดีแต่พอทำข้างหลังมันไม่ได้ปล่อยวางเหมือนข้างแรกไงต้องปล่อยวางเหมือนเดิมนะ
ครับ เหมือน ใช่
ต้องปล่อยวางเหมือนเดิมนะถึงจะเป็น
ครับ ครับได้ครับ
คือถ้าเกิดว่าคุณเกิด
ได้แต่แต่ตอนนี้ผมผมระลึกระลึกพอพอนึกไปถึงตรงจุดตรงนั้นอ่ะมันก็ยังรู้มันก็ยังรู้เหมือนเดิมนะฮะ
ใช่ใช่คุณต้องทำให้ชำนาญเนาะ
รู้ว่างๆโล่งๆอืมครับ
ถ้าถ้าเกิดว่ามันเอาไม่อยู่นะคุณมาระลึกระลึกเอ่อมาระลึกรู้ที่กายก่อนนะเอามือเอามือมาถูกันก็ได้ นะ
อืมครับผม
คือเปลี่ยนคือถ้าเกิดว่าบางทีเราไปไปเพ่งโดยบังเอิญนะเพ่งเพ่งตรงหน้าอกอะนะบางทีต้องดึงไอ้ตัวธาตุรู้เนี่ยมารู้รู้ไอ้ตรงมือกระทบอะไรเงี้ยเปลี่ยนเปลี่ยนมันอะฉะนั้นไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเครียดไปเรื่อยไงแต่
ครับ อืม ครับ
เพราะว่าเราเนื่องก่อนเนื่องจากว่าเราอยู่ธาตุรู้อะเพิ่งเพิ่งได้เพิ่งเห็นมาครั้งแรกไง ยังไม่มีความชำนาญบางทีในการการเห็นครั้งแรกเนี่ยมันก็เรียกว่ามันไม่เกิดเกิดความคุ้นเคยไง
เพิ่งเห็น อืม
บางทีมันไม่เกิด
อืม
เกิดไอ้ความอยากความอะไรปุ๊บมันก็จะเปลี่ยนสภาวะไปเลยนะมันจะกลายเป็นแน่นไปอะไรพวกเนี้ยเพราะผมเคยเจอ
อ๋อ
คือพอเราเราอยู่ธาตุรู้ไม่ได้ปุ๊บเราจะไปบังคับมันไง
ครับครับ
เออจะประเออ
แต่แต่ของผมก็มันมันจะ มันมันบอกไม่ถูกว่ามันอยู่ตรงไหนมันไม่ใช่กลางอกนะแต่มันเหมือนแบบรู้สึกว่ามันอยู่ลึกๆข้างใน
ใช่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  ใช่มันไม่ได้คือมันมันเป็นภาวะว่างๆเพราะว่างๆเนี่ยมันไม่มีอะไรอยู่แล้วไงมันไม่มีสถานที่หรอกนะ
ใช่ไหมฮะอ๋อ ครับ ใช่ใช่ครับ
ไอ้กลางอกเนี่ยก็จะมีภพอยู่นะแต่ผมผมเห็นว่าคุณฝึกแล้วอยู่อยู่กลางอกก็อยู่กลางอกไปก่อนที่จริงไม่มีหรอกนะไม่มี เป็นภาวะเพราะว่าเป็นภาวะว่างๆจะมีได้ไงถูกไหม
อืมครับ ใช่ใช่ใช่ครับ
คุณอยู่ถ้าเกิดคุณอยู่ตรงนี้เป็นนะอยู่เออ
มันพอนึกถึงมันก็ว่างเลย
ใช่
ครับ
คุณอยู่ตรงนี้ได้นะอยู่ตรงนี้ไปเลยนะอย่าไปอย่าไปที่กลางอกเพราะตรงนั้นจะเป็นภพไงมันจะเป็นภพ
ครับ
นะเดี๋ยวคุณเดี๋ยวคุณต้องมาแก้อีกไม่ต้องไม่ต้องไปแก้นะก็อยู่ว่างๆไปเลยนะว่าง
อืมครับ ได้
ว่างที่ไม่มีสถานที่อ่ะ
ได้ครับอย่างนี้เหมือนเหมือนเหมือนแบบเหมือนแบบถ้าตอนนี้ผมก็คือเหมือนปล่อยปล่อยไปแล้วเราก็ใช้ชีวิตธรรมดาไปให้มันระลึกขึ้นมาเองใช่ไหมฮะ
ปล่อยไปเลย ใช่ใช่ก็ก็คือถ้าเกิดมันรู้อะไรก็รู้ไปอย่างปวดท้องฉี่เงี้ยอ่ะมันรู้อ่ะปวดท้องฉี่อ่ะเราก็เดินไปเข้าห้องน้ำอย่างเงี้ยอารมณ์แบบเนี้ยน่ะ
ครับ
นะแล้วตากระทบรูปอะไรเงี้ยเราก็ไม่ต้องไปปรุงแต่งต่อก็อ๋อตามันทำหน้าที่เอ่อรับรู้ภาพนะแล้วก็จบแค่นั้นก็ไม่ปรุงแต่งต่ออย่างเงี้ย
ครับผม ครับ
หรือถ้าเกิดเราปรุงแต่งเราก็รู้เหมือนกันอ๋อตอนนี้มันปรุงปรุงแต่งว่าเออเนี่ย
ครับ
ตอนตอนนี้เออมันปรุงอะไรก็ก็แล้วแต่นะปรุงปุ๊บนึกนึกถึงใครอย่างเงี้ยเออมันมันก็นึกถึงอยู่อย่างเงี้ยแล้วเราก็รู้อ๋อมันนึกถึงคนนี้อยู่อะไรเงี้ย ก็แค่นั้นนะ
อืมครับ
ที่จริงอะคลิปทุกอย่างเนี่ยไอ้คลิปทุกคลิปแบบผมลงรายละเอียดไว้หมดแล้วล่ะนะแต่ว่าไอ้ด้วยความที่ว่าเราอยากจะรู้รายละเอียดเนี่ยเพราะคุณพิมพ์มาเนี่ยผมไม่รู้ไงว่า
อ๋อครับ
คุณอธิบายเนี่ยมันมันอธิบายในในลักษณะไหนยังไงแล้วไอ้ความลึกความตื้นอะผมไม่สามารถรู้ได้ในข้อความที่คุณพิมพ์ไงผมเลยต้องต้องชวนคุยนิดนึงนะว่าเออคุณเห็นยังไงเริ่มเห็นจากตรงไหนอะไรเงี้ยแต่แต่ของคุณเนี่ยถูกแล้วนะของคุณน่ะถูก
อ๋อ ครับ อ๋อครับครับ ครับ โอ้ครับผมดีใจมากเลยครับ <laughs> เออแต่
เออละถูก ของคุณถูกแล้วของคุณเนี่ยเป็นเป็นเขาเรียกว่าไอ้นี่นะเป็นเขาเรียกว่าเห็นพระนิพพานครั้งแรกอะเนี่ยตรงเนี้ย
อ๋อครับแต่แต่ผมของผมก็มันไม่ได้มีหวือหวาอะไรเหมือนคนอื่นเขานะครับมันน่าจะ
อ๋อไม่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 มีไม่มี
ไม่รู้จะเหมือนของอาจารย์หรือเปล่าที่อาจารย์บอกราบเรียบใช่ไหม
ไม่มีว่าไม่มีของผมก็ราบเรียบไปเรื่อยๆนะ
ละ
คือผมไม่มีไม่มีแสงสีเสียงเอางี้ดีกว่าไม่มีอะไรแบบระเบิดตูมตามแสงสีเสียงผมไม่มี
อืมใช่ใช่
ไปแบบเรียบๆชำระกิเลสไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะ
ใช่
ไปแบบเรียบๆง่ายๆมันมีอะไรกระทบอะไรเงี้ยเพราะเพราะบางทีมันมีเรื่องกระทบมันมีหลายๆเรื่องไงบางทีมันเรื่องเล็กเรื่องใหญ่เราก็ต้องดูไปอะ
อื ม อืมครับ
เพราะว่าเพราะว่าไอ้ตัวตัวที่จะมาทดสอบเราก็คือตัวกระทบนี่แหละ อย่างเช่นคุณอาจจะป่วยอย่างเงี้ยนะแล้วมีเรื่องเจ็บป่วยแล้วอาจจะเกิดความรำคาญนะหรืออาจจะปวดฟัน
อืม ครับ
หรืออาจจะเกิดเรื่องราวที่ว่ากระทบกระทั่งกับคนอย่างเงี้ยคุณก็ต้องดูตัวเนี้ย
อืม
เพราะพวกเนี้ยมาเป็นเครื่องซ้อมคุณแล้วไงแต่คุณก็จะเห็นว่าอ๋อที่จริงเราต้องอยู่กับไอ้ตรงภาวะว่างๆตรงนั้นน่ะ
ครับ อืม
แต่ด้วยความที่เราเรามีเรื่องกระทบแล้วเรายังไม่คุ้นเคยไง
อืม
นะเพราะแต่สมัยก่อนเราจะเสพ
แล้วแล้วถ้า
เออ
ครับแล้วนิดนึงครับอาจารย์ถ้าเกิดในกรณีที่แบบผมไม่ไม่ค่อยได้กระทบอะไรกับใครครับเพราะว่าหลักๆอะธรรมดาชีวิตประจำวันเนี่ยผมจะ อยู่แต่บ้านนะครับมีแค่ไปรับรับส่งลูกโรงเรียนแค่นั้นเอง
อืมอืม ก็ก็
ประมาณเนี้ยก็จะไม่ค่อยจะกระทบอะไรถ้าจะกระทบก็คือเหมือนแบบตอนที่เราขับรถมากกว่าแบบเจอรถ ปาดหน้าบ้างอะไรบ้างมันจะมีกระทบอยู่แค่แค่ประมาณช่วงนั้นนะฮะนิดๆหน่อย
ก็ก็คุณก็สร้างคือเอ่อถ้าเกิดไม่กระทบก็ดีแล้วนะคุณก็สร้างกำลังตัวนี้ไปเรื่อยๆนะแต่ว่าคุณก็คุณคุณอย่าคุณก็เออคุณก็ต้องไอ้นี่ไว้ไว้หน่อยหนึ่งนะว่า
ๆก็แบบ อืมครับ
ไอ้การไม่กระทบเลยมันบางทีเราเราก็ไม่รู้อะเพราะว่าเราเหมือนเหมือนเราเหมือนเราเหมือนเราซ้อมซ้อมมวยเนาะ
อืม ใช่
เราซ้อมเพื่อให้กล้ามเนื้อแข็งแรงอะแต่เราไม่เคยขึ้นชกเลยอะแล้วเราจะไปรู้ได้ไงเราจะเป็นแชมป์เป็นอะไรเงี้ยถูกไหม
ครับผม ใช่
เพราะมันไม่เคยเรื่องกระทบกระทบจิตใจเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ครับ
มันมันก็มันก็
อืม ครับ
มันก็มันก็ยากเหมือนกันนะว่าคุณเออเขาเรียกว่าคุณจะผ่านมันไปได้เปล่า เพราะเดี๋ยว
อืมครับ
เดี๋ยวมันเกิดเหตุการณ์ขึ้นมานะนะมันก็ มันก็จะเขาเรียกอะไรอะ มันก็ไม่รู้ไงว่าเออเราอยู่ระดับไหนอะไรยังไงเนี่ยถ้ามันเกิดเรื่องกระทบ
ใช่ใช่ผมผมครับผมพอนึกออกครับว่าอย่างเหตุการณ์ที่อาจารย์เล่าไงฮะอย่างก็อย่างที่ผมบอกว่าอย่างเวลาที่ผมจะกระทบอะส่วนใหญ่จะเป็นการขับรถ
อืม
แล้วเจอแบบเจอแบบเหตุการณ์บนท้องถนนอย่างเงี้ยที่แบบว่ามีแบบ ขับปาดหน้าอะไรบ้างบางทีผมก็ยังแบบใจร้อนมันพุ่งขึ้นมาบางทีพอมันโกรธเนี่ยมันเอาไม่อยู่อะไรประมาณนี้ลักษณะเงี้ยใช่ไหมฮะ
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่ เออเดี๋ยวคุณจะเดี๋ยวคุณจิตใจคุณจิตใจคุณจะเปลี่ยนแล้วคุณจะให้อภัยตลอดแหละตอนเนี้ย
อ๋อครับผมก็ ผมก็ดีใจมากนะที่เออเนาะมัน ผมก็เนี่ยฟังฟังคลิปจากจากหลายๆคลิปอะของที่เอ่อที่อาจารย์สัมภาษณ์นะฮะพี่ๆหลายๆคนเงี้ย
อืม อืมอืม
แล้วก็เอามาค่อยๆฟังดูแล้วก็อืมบางคนเขาก็ที่เขาบอกกันว่าเออเนอะไม่น่าเชื่อว่าหลายคนเนี่ยเขาติดติดติดตรงเนี้ยที่แบบไม่รู้อย่างเงี้ย
อืม
ใช่ไหมฮะแบบผมก็เออมันจริงๆมันแค่แบบ
อืม
มันเหมือนมันแค่นิดเดียวอะ
ใช่ใช่
แค่แค่เราพลิกนิดนึงอะเนี่ยเออตรงที่เราหยุดหยุดมันปุ๊บเนี่ยเรารู้เลย
ใช่ อืมถูกต้อง
เออครับประมาณเนี้ยครับ
คือถ้าเกิดใครใครเห็นนะมันจะพูดในอารมณ์เดียวกันอะนะ
อืม
มันก็จะมามามาไอเนี่ยเพราะว่าหลายหลายคนนะเขาบอกว่าโอ้โหเขาฝึกมา
ครับผม
ยี่สิบ ปีเพิ่งมาเห็นไอ้เนี่ยยี่สิบปีสามสิบปีเนี่ยโอ้โหเขาเพิ่งมาเห็นในไอ้คลิปเออมัน
ใช่ผมรู้เลยเนี่ยผมเข้าใจเลยอือฮึ
มันมันมาแค่คลิกเดียวเนี่ยมันแหมมันเปลี่ยนจิตเข้าไปเลยอะ
ใช่ใช่ครับจริงครับขนลุกเลยครับ
แค่เออแค่แค่คลิกเดียวที่ว่ามันมันมันโป๊ะเชะพอดีอะนะไม่รู้จะพูดยังไงมันมันมันเข้าจักคนพอดีอะเขาจะจะใช้ภาษาอะไรดีนะ
<laughs> ครับ
มันคลิกอะคลิกพอดีอะ
อืม ครับแล้วแล้วอย่างนี้เอ่อถ้าถ้าอย่างแบบอย่างที่ว่าสภาวะธรรมต่างๆอะไรอย่างเงี้ยจริงๆอย่างอย่างเช่นแบบตัวหายมันก็คือข้างในข้างในเราไม่มีเราว่าง
ใช่ใช่
เนี่ยผมก็เพิ่งเข้าใจประมาณเนี้ยใช่ไหมฮะอืม
คือไอการคือคือปกติเนี่ยคนเราเนี่ยมันจะยึดโยงกับความคิดไง ความคิดเนี่ยความคิดมันจะยึดโยงกับร่างกายเราเนี่ยโดยที่เราไม่รู้ตัวหรอกว่ามันมีอุปทานที่เป็นโยงใยเนี่ยเหนียวแน่นเนี่ยมาผูกกับกาย
ครับ ครับ
ถูกไหมเพราะความคิดเนี่ยมันคิดตลอดไงคือคนทั่วไปคิดตลอดอยู่แล้วแหละมันก็เลยบดบังไง
ครับ ครับ อือฮึ
ว่าที่จริงเนี่ยมันคนละส่วนกัน
ครับใช่
กายก็ส่วนกายนะความคิดก็ส่วนความคิด
อืม
พอความคิดมัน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 เขาเรียกว่าธาตุรู้มันเห็นเนี่ยว่าความคิดมันไม่ใช่ตัวจริงไงมันก็ดับดับดับไปเรื่อยๆไง
อืมครับ
แล้วก็ไอ้ตัวแล้วเราเราเราอยู่ถูกฝังแล้วไงแต่ก่อนเราอยู่ความคิดตลอดใช่ป่ะ
อืมครับ
พอมาอยู่ธาตุรู้ปุ๊บไอ้ธาตุรู้มันเป็นภาวะที่เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานไงเป็นเป็นธาตุว่างๆเงี้ยพอมาอยู่ธาตุว่างๆเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็เกิดปัญญาเนี่ย
ครับ
ว่าโอ้ยความคิดเนี่ยมันมันไม่ใช่ของจริงอะไรเงี้ย พอความคิดไม่ใช่ของจริงปุ๊บเนี่ยไอ้ตัวยึดโยงไงนะอุปทานที่มันยึดกายเนี่ยมันก็โดนตัดขาดไปด้วย พอไปตัดขาดปุ๊บเนี่ยมันก็เลยมาเห็นว่าเอ้ยกายก็ไม่ใช่ของเราด้วยนี่หว่าทั้งความคิดทั้งกายเนี่ยมันก็ไม่ใช่ของเราทั้งคู่ และทั้งธาตุรู้เองเนี่ยมันก็เป็นทำหน้าที่รู้ของเขาอะเราก็ไม่เกี่ยวอย่างเงี้ยมันก็เลยมันก็เลยทิ้งหมดเลยไม่ไม่เอาเนี่ยมันเป็นอย่างนี้แหละ
อืมครับ อืม ใช่
มันก็เลยมันก็เลยเกิดความว่างว่างจากสติปัญญาเรานี่แหละนะ
อืมครับผม
มันว่างจากการเรารู้เห็นเนี่ย ว่าเออที่จริงที่จริงมันของเดิมๆมันเป็นภาวะว่างเปล่านี่หว่า
ครับ
ด้วยความที่เราไม่รู้เราก็เลยปรุงแต่งซะเยอะแยะไปหมดเงี้ยนะ
อืม
พอปรุงแต่งปุ๊บอ่ะปรุงแต่งไอ้นี้อันนี้อ่าลูกของเราอันนี้รถของเรามันปรุงแต่งไงแล้วเราไม่เห็นไง
อืมครับผม อ่าไปยึดใช่ไหมฮะอืม
ที่จริงมันที่จริงธรรมชาติเดิมๆมันไม่มีอะไร ก็คุณเกิดมามีอะไรไหมล่ะมันไม่มีอะไรเลยนะที่เป็นของของเราอะไรเงี้ย
ใช่ครับ
เราไม่รู้เรื่องอะไรสักอย่างเลยนะตอนตอนเด็กๆอ่ะนะ พอเราเราโดนให้ชื่อนะชื่อนั้นชื่อนี้เราก็เชื่อเลยว่าเออเรามีชื่อนั้นจริงๆทั้งทั้งที่ว่าของเดิมเนี่ย
ครับ อืม
เราเกิดมาแล้วไม่มีอะไรสักอย่างเราไม่รู้อะไรสักอย่างเลยแล้วก็ มองตาปิบๆอย่างเงี้ยนะ พอเรียกชื่อปุ๊บเราก็จำเนี่ยเออชื่อชื่อเรานะอะไรเงี้ย
ครับ
พอไอ้ตรงคนนี้แม่คนนี้พ่อเราก็จำจำมาเงี้ยมันก็สะสมมาเรื่อยไง เลยเออเนี่ยก็เลยเป็นธาตุตัวนี้มันก็เลยก็เลยเขาเรียกว่ามันก็เลยไม่สะอาดอ่ะมันก็สะสมสะสมความคิดความอะไรทั้งหลายเนาะ
อืมครับ
มีการมีงานนะนะมีครอบครัวนะมันก็เลยเยอะแยะไปหมดอ่ะ
ครับ อืม
ทั้งทั้งที่ว่ามันมันก็เอามาจากออกมาจากธาตุรู้นี่แหละนะที่รู้มันเดิมๆเราเคยก็เรากลับบ้านบ้านเดิมไม่ได้เอางี้ด้วยกลับบ้านเดิมไม่ได้ได้บ้านที่ว่างๆอ่ะกลับไม่เป็น
อืม ครับ
ตอนนี้ผมสอนคุณเพื่อกลับกลับบ้านไง
อืมครับ
คือถอดถอนอ่ะถอดถอนอุปทานทั้งหลายเพื่อกลับไปที่เดิมของมันไงที่ว่ามันไม่มีอะไรเลย
ครับ อืม
ของเดิมมันไม่มีอะไรเนี่ย
ครับผม
ที่เขาบอกจิตเดิมแท้เดิมแท้นี่คือตรงนี้แหละ
อืม อืมครับเข้าใจแล้วครับผม
คือ
<laughs> อืมก็ยังยังแปลกใจอยู่เหมือนกันนะฮะว่า
ก็ดิ
เมื่อวานน่ะเมื่อวานที่ที่เพิ่งฟังคลิปเมื่อวานหรือเมื่อวันซืนเนี่ยที่อาจารย์ลงคลิปที่ว่าไม่ไม่ปฏิบัติอ่ะ
อืมอืม
เออตอนตอนที่ฟังจริงอ่ะยอมรับเลยว่าไม่เข้าใจ
อืมอืม
ยิ่งฟังแล้วตอนแรกก็นึกว่าโหนึกในใจว่าทำไมมันยากจัง แต่ก็เออแต่ก็พยายามมองว่าเอ้ยที่ยากจังเนี่ยเรามันใครเป็นคนพูดออกมาวะเนี่ย
นี่ไง
อะไรเออโทษโทษนะครับเออใช่มันก็เหมือนแบบไปเอะไปเอ๊ะนิดนึงว่า
เออ
เอ้ายากจังใครเป็นมันเป็นอะไรความคิดเราแล้วอะไรมันเป็นตัวรู้อะไรประมาณเนี้ยมันเริ่มสงสัยเริ่มที่จะแบบ
อืม
สังเกตอะไรประมาณเนี้ยครับ อืมมันก็เลยเออพอผ่านมาวันสองวันเอ้ามาเรามันรู้ตรงจุดนี้ได้ผมก็ว่าโอ้เออมันอัศจรรย์เหมือนกันครับ
อืมมันเป็นปัญญา เพราะว่าเพราะว่าไอ้ตัวยากจังเลยเนี่ยมันตัวขวางไงขวางไม่ให้เราไม่ให้เราเดินต่อเนี่ยพอเรายากจังเราจังเลยปุ๊บเราเชื่อปั๊บนะจบเลย
ครับ อืม มันจะท้อ
ใช่มันจะท้อ
ใช่ใช่ฮะ
ท้อว่าโอ้คนอื่นเขาไปกันหมดแล้วอย่างเงี้ยแต่ที่จริงมันไม่มีอะไรเลยนะ
ใช่ใช่
คุณไปทำของคุณเองอะนะ
ใช่ครับ
คุณไปคิดไปไปปรุงแต่งเลยถ้าเกิดคุณไม่คิดไม่ปรุงมันก็ไม่เกิดนะ
อ่าใช่ใช่
แล้วพอไอ้บอกยากจังเลยปุ๊บมันจะเป็นอุปทานด้วยไง
ครับ
มันก็อุปทานเหมือนไอ้นี่แหละไอ้รู้สึกตัวนี่แหละมีต้องมีการปฏิบัติอะไรเงี้ยที่ผมให้ให้คุณทิ้งไปไงเพราะตรงนี้แหละ
อืมครับ ครับ
คุณเลยเห็นไงคุณคุณเกิดปัญญาไงอ๋อมันทิ้งการปฏิบัติเนี่ยเพราะว่าพอเรามีการปฏิบัติก็มีตัวเราไปปฏิบัติพอเราทิ้งเนี่ยตรงนี้ปุ๊บมันก็เป็นธรรมชาติเดิมของมันไงที่ว่าไอ้ธรรมชาติธาตุรู้เขารู้ของเขาของเขาอยู่แล้วเนี่ยคุณก็กลับมาอยู่ตรงนี้ได้
ครับผม ครับ
ถูกไหม
ครับ
โอ้ยสาธุนะคุณคุณนี่ถือว่าเร็ว
ครับ
เป็น
ครับผมสาธุด้วยครับ
เออ เออ อายุก็น้อย
ผมก็ว่าอยู่ว่าผมผมก็ผมก็ไม่มั่นใจแต่ว่าจริงๆผมปรารถนาอย่างนี้มามาตั้งแต่ มาสักตั้งแต่ที่ผมตั้งตั้งใจว่าผมตั้งใจกับตัวเองฮะตั้งแต่เดือนสิงหาที่ผ่านมาว่า
อืมอืม
ต่อไปเนี้ยผมจะมีชีวิตอยู่เพื่อการปฏิบัติเนี่ยแหละเพื่อที่จะแบบ
ครับ
บรรลุธรรมให้ได้
อืมอืม
อันนี้อันนี้ตั้ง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 ไว้กับตัวเองประมาณเนี้ยเพราะว่าบางบางทีผมมองว่า เอ่ออย่างอย่างผมมองว่าตัวตัวผมเองอ่ะเหมือนอาจจะโชคดีหรือเปล่าหรือหรือโชคดีหรือไม่ดีไม่รู้แต่เราอะมีเวลาว่างกว่าคนอื่นเขา
อืมอืม
แล้วทำไมเราไม่เอาเวลาว่างตรงเนี้ยมามาทำให้มันแบบให้มันมีอะไรแบบแบบแบบเจริญขึ้นอะไรประมาณอย่างเงี้ยเพราะก่อนหน้านี้ผมก็ไม่ได้ไม่ได้สนใจทำเลยด้วยซ้ำผมแบบ เออก็ไปเที่ยวเล่นอะไรตามประสาวัยรุ่นทั่วไปอะครับ
ครับครับ
แต่พอพอพอมาตั้งใจอย่างเงี้ยจริงๆอ่ะผมก็เลิกเลิกทุกอย่างเลยนะเลิกดูทีวีเลิกเลิกเลิกหมดทุกอย่างเลยเพื่อมาปฏิบัติอย่างเดียวเนี่ยฮะ
อืมอืม
แล้วก็ตั้งใจว่าเออเราเราจะต้อง ต้องเจอต้องสำเร็จอะไรต้องมีดวงตาเห็นธรรมอะไรบางอย่างอะไรประมาณเนี้ยครับ
อืมอืมมันก็มา
ก็ก็ขอบคุณอาจารย์ด้วยนะครับผม
ใช่เออก็บุญ
แล้วก็แบบที่อาจารย์ทำทำคลิปมาอย่างเงี้ยมันมันมันแบบหลายๆคลิปอะผมดูของอาจารย์อะหลายๆคลิปแล้วเอามาประมันประมันมาประมวลเองอะ
อืมอืม
อยู่ในสมองเนี่ยแล้วมันพอมันประมวลมาถึงจุดหนึ่งอะมันก็ถึงจะอ๋อมันแบบนี้นี่เองมันจะ
ถูก
มันจะมันนึกนึกนึกอ๋อขึ้นมาในใจเองฮะว่า
ใช่ใช่
เออแบบเนี้ยมันใช่มันมันมันก็รู้ได้เหมือนกันประมาณเนี้ยครับผม
ครับครับ คือไอ้ไอ้คือไอ้คลิปเนี่ยบางทีเนี่ยมันมันทำคลิปเดียวหรือสองคลิปไม่ได้หรอกนะมันก็ต้องมีการเขาเรียกว่า
ครับ
อธิบายในมุมนั้นอธิบายในมุมนี้นะ แล้วแล้วเราก็มาต่อจิ๊กซอว์กันนะนะเพราะว่าตอนเนี้ยผมมาเนี่ยทั้งหมดห้าสิบสามคลิปแล้วตอนเนี้ย
อืมครับ อืมใช่ครับ
แล้วก็จะมีตัวอย่างอะไรต่างๆเนี่ยที่เขาปฏิบัติกันแตกต่างๆหลายหลากหลายรูปแบบบางคนรู้สึกตัวบางคนสมาธิแล้วคุณก็สามารถไปดูนะประสบการณ์เนี่ยผมจะรวบรวมเหมือนห้องสมุดนะว่าประสบการณ์ของแต่ละคนเป็นยังไงนะแล้วความก้าวหน้าของของของแต่ละคนด้วยนะว่าเนี่ยจากจากวันนั้นที่คุยกันนะ
อืมครับผม ครับ อืมครับผม
ผมก็จะอ้างอิงนะจาก episode เท่าไหร่อย่างเงี้ยนะคุณก็ไปฟังย้อนหลังอย่างเงี้ย
อืมครับ
คือตอนนี้ผมต้องตั้งตั้ง episode ไงตั้ง
อ๋อได้เลยครับ
episode เพราะว่ามันจะเริ่มเยอะแล้วไงเดี๋ยวมันจะอ้างอิงกันไม่ได้จะงงด้วย เพราะว่าบางทีมันฟังแต่เสียงไงเอ๊ะมันจะใช่คนเดียวกันไหมอะไรไหมเงี้ยนะ
อ๋อครับ
ผมก็เลยอ้างอิงว่าอ๋อเป็นจากมาอี
อืม
episode ยี่หกอย่างเงี้ยคุณหมอสมบูรณ์อย่างเงี้ยนะ มาประมาณอย่างเงี้ย
อืม อ๋อครับ
เมื่อเช้าจะเป็นคุณหมอสมบูรณ์ไง
ได้แต่ผมดู ดูที่ผมดูคลิปอาจารย์ผมว่าพอดีพอดีมันมีพี่พี่คนหนึ่งที่พี่คนที่แปดอ่ะ
อืมอืม
เออพอดีผม <laughs> ผมดูคลิปอาจารย์ทุกคลิปเลยนะครับยกเว้นอยู่คลิปเดียว
อืมอืม อืม
คลิปคลิปที่อาจารย์ร้องเพลง <laughs> ผมฟังพี่พี่พี่คนที่แปดแล้วเขาก็บอกว่าเออเขาเจอคลิปอาจารย์ร้องเพลงแล้วเขาข้ามไปเลยเออผมก็นึกในใจเออเหมือนผมเลยอ่ะ
<laughs>
ผมข้ามเหมือนกันแต่ว่าแต่ว่าตอนตอนนั้นผมไม่รู้ไงฮะผมไม่รู้ว่าเฮ้ย
เออ
เออเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าว่าว่ายังไงว่า
คุณ เออคุณไปฟังใหม่อ่ะไปฟังใหม่แล้วผมคุณจะเข้าใจคือคือผมคือผมร้องไว้เนี่ยคือผมทิ้งท้ายไว้ก่อนนะคือผมทิ้งไว้ก่อน
ครับ ครับ
เพราะเดี๋ยวคนที่เอ่อบรรลุธรรมปุ๊บเดี๋ยวเขาจะมาย้อนฟังคลิปไอ้ตัวนี้แหละ
อ๋อ
เพราะว่าเพราะว่าเพลงนี่มันจะบรรจุบรรจุไอ้ตัวคำสอนผมเอ่อคำสอนของพระพุทธเจ้าอยู่ในนั้นแหละ
อ๋อ ได้เลย อ๋อครับครับเดี๋ยวผมไปย้อนฟังดูครับ
เดี๋ยวเขาจะมาดูมาดูคลิปพวกนี้แหละเออไปฟังใหม่จะอารมณ์เลยโอ้ย อาจารย์แต่งได้ยังไงเนี่ยเนี่ยกลายเป็นเพลงด้วยอะไรเงี้ยเอ้ยมันมันมีคำสอนอยู่ด้วยอะไรเงี้ยโอ้ยมันคำสอนง่ายๆด้วย
อืม
เดี๋ยวไปดูใหม่นะ
อืม
ไปฟังใหม่เนี่ยเออเนี่ยไปฟังใหม่
ครับได้เลยครับผม ได้ได้ได้เลยครับผมโอเคก็เดี๋ยวไงก็ติดตามอาจารย์ต่อไปครับผม
ครับครับ
แล้วก็อนุโมทนาอนุโมทนาสาธุกับอาจารย์ด้วยครับกับทุกๆคลิปที่อาจารย์เมตตาทำมาครับผม
ครับ ครับเดี๋ยวขอให้คุณเนื่องจากว่าคุณเจอนิพพานครั้งแรกนะเดี๋ยวไอ้ชัดๆหน่อยนะก็เดี๋ยวผมจะ
มี ครับ ครับ
จะเข้าทำเนียบนะเข้าทำเนียบลงเรือลงเรือข้ามฝั่งวัฏฏะสงสารนะ
อ๋อ อ๋อได้เลยครับ
เออ
ยินดีครับผม
ครับครับ
ครับครับผมโอเคงั้นเดี๋ยวงั้นแค่นี้ก่อนนะครับอาจารย์
ครับครับ
ครับครับผมขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ
ครับสาธุครับ